แน่นอนครับ ด้านล่างคือนอสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 800 คำเกี่ยวกับรถถัง T-84 พร้อมราคาโดยใช้ชื่อช่องว่า Wheel Warrior และมีบทนำช่องเป็นภาษาไทย ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Wheel Warrior ช่องของเราจะพาทุกคนไปพบกับยานยนต์ทางทหาร รถถังอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีทางการทหารจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธหนัก รถถังหรือเทคโนโลยีสนามรบอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาน่าสนใจจากเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถถังหลักจากยูเครนที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่ทันสมัยที่สุดในยุโรปตะวันออก นั่นก็คือ T-84 รถถังหลักที่ถูกพัฒนาต่อจากแพลตฟอร์มของ T-80 แต่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีประสิทธิภาพและความแข็งแกร่งยิ่งขึ้น T-84 ถูกพัฒนาโดยโรงงานมาลิเตฟในเมืองคาคิฟประเทศยูเครน โดยเริ่มต้นการพัฒนาในช่วงต้นทศวรรษที่ 1990 หลังจากที่ยูเครนแยกตัวออกจากสหภาพโซเวียต การพัฒนา T-84 มีเป้าหมายเพื่อสร้างรถถังที่สามารถแข่งขันกับรุ่นใหม่ๆจากรัสเซียและชาติตะวันตกเช่น T-90 หรือ Leopard 2 ได้ จุดเด่นของ T-84 คือการใช้เครื่องยนต์ดีเซล 6TD2 แบบ 6 สูบให้กำลังสูงถึง 1,200 แรงม้า ทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถเคลื่อนที่บนพื้นที่ขรุขระด้วยความเร็วสูงกว่า 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความคล่องตัวสูงเช่นนี้ถือเป็นหนึ่งในข้อได้เปรียบของ T-84 เมื่อเทียบกับรถถังรุ่นเก่าหรือแม้กระทั่งคู่แข่งจากประเทศอื่น ในด้านอาวุธ T-84 ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร แบบ smoothbore พร้อมระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ ซึ่งช่วยให้สามารถยิงได้ต่อเนื่องถึง 8 นัดต่อนาทีและรองรับกระสุนหลากหลายชนิดรวมถึงกระสุนเจาะเกราะและขีปนาวุธนำวิถีแบบยิงจากลำกล้อง นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด 12.7 มิลลิเมตร บนป้อมปืน ระบบเกราะของ T-84 ได้รับการเสริมความแข็งแกร่งด้วยเกราะคอมโพสิตและเกราะระเบิดแบบเอรารุ่นใหม่ช่วยเพิ่มความสามารถในการป้องกันจากกระสุนเจาะเกราะและขีปนาวุธต่อต้านรถถัง นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันตนเองแบบ Active และระบบเตือนภัยจากการถูกล็อกเป้าโดยเรดาร์หรือเลเซอร์ เวอร์ชั่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของ T-84 คือ T-84 Oplot ซึ่งเป็นรุ่นปรับปรุงที่เน้นการส่งออก โดยเฉพาะในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยเองก็ได้จัดซื้อ T-84 Oplot M เข้าประจำการในกองทัพบกจำนวนหนึ่ง โดยสัญญาซื้อขายครั้งแรกในปี 2011 จำนวน 49 คัน และได้รับการส่งมอบอย่างต่อเนื่องภายในไม่กี่ปีหลังจากนั้น ราคาของ T-84 Oplot นั้นอยู่ที่ประมาณ 4.7 ล้านดอลลาร์ต่อคันหรือประมาณ 170 ล้านบาทต่อคันขึ้นอยู่กับสเปคและการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสูง แต่ก็สมเหตุสมผลเมื่อพิจารณาจากเทคโนโลยีที่ติดตั้งมาให้ และศักยภาพในการรบที่ครบเครื่อง แม้ว่า T-84 จะไม่ได้ถูกผลิตในจำนวนมากเท่ากับรถถังรุ่นอื่นๆ เช่น T-72 หรือ T-90 แต่ก็ถือเป็นรถถังที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถทางวิศวกรรมของยูเครน และยังเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามในการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ให้สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือการบำรุงรักษา T-84 ซึ่งต้องการเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง รวมถึงอะไหล่ที่ต้องสั่งจากผู้ผลิตโดยตรง ทำให้บางประเทศที่ซื้อไปใช้งานจำเป็นต้องวางแผนระยะยาวด้านการบำรุงรักษาและการฝึกอบรมกำลังพลอย่างต่อเนื่อง ในภาพรวม T-84 ถือเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองสำหรับประเทศที่ต้องการรถถังรุ่นใหม่ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัย คล่องตัวสูง และมีอำนาจการยิงที่หนักหน่วงแม้ว่าการผลิตอาจช้ากว่าเจ้าอื่น แต่ประสิทธิภาพก็ไม่เป็นรองใครเลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของ T-84 รถถังหลักจากยูเครนที่ทั้งแข็งแกร่งและล้ำสมัย ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Wheel Warrior ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่เกี่ยวกับยานพาหนะทางการทหารจากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด หากคุณต้องการเวอร์ชั่นที่มีเสียงพากย์หรือสไตล์การนำเสนอที่ต่างออกไป เช่นแนวสารคดีหรือรีวิวเชิงเทคนิคก็แจ้งได้นะครับ